บรรยากาศบ้านนอกเพื่อนๆตอนเช้าเลยตอนนี้ วันนี้เป็นเช้าของวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบหกเพื่อนๆ ยังไม่ได้ออกไป ข้างนอกเนาะตอนนี้ยัง อยู่แถวแถวหมู่บ้านเนาะเพื่อนๆมาชมบรรยากาศตามหมู่บ้านเนาะ บรรยากาศรอบๆบ้านเด้อเพื่อนๆตอนนี้ อาจจะได้ยินเสียงรถไถนาของชาวบ้านเนาะออกไปเกี่ยวหญ้าเนาะเป็นรถไถเดินตามลาก เป็นเลิกไปเนาะเพื่อนหาเกี่ยวหญ้าเนาะได้ยินเสียงอยู่อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆบ้านเนาะเพื่อน เพื่อนเพื่อนชมต้นไม้รอบๆบ้านเด้อเพื่อนตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นส้มโอเนาะ มองเห็นหรือเปล่าเนาะเพื่อน จะมองไม่ชัดเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเราเดินไปนิดนึงอีก โอ้ เดินเข้าป่าเข้าดงเนาะวันนี้ หมู่บ้านตรงนี้ก็จะรกนิดนึงเนาะเป็นธรรมชาติแบบโบราณเพื่อน บ้านใกล้ๆกันเนาะเรามาเก็บบรรยากาศ ให้เพื่อนๆชมเนาะ ลูกเยอะนิดนึงเนาะตอนนี้ ต้นส้มโอตอนนี้ลูกเยอะ มีรังมดแดงอยู่เพื่อนนู่นตรงนู้นนู่นมองไป รังมดแดงเนาะนี่ ทำรังอยู่ที่ใบ ส้มโอเนาะ ตรงนี้ โอ้น่าจะสุกแล้วเนาะส้มโอตรงนี้น่าจะสุกแล้วเพื่อน เยอะมากเลยเต็มต้นเลย โอ้ยลูกเยอะเนาะ ลูกเยอะมากเลยเพื่อน มันก็เป็นมะพร้าวเนาะ บรรยากาศบ้านนอกเราเพื่อน ตอนเช้าๆชาวบ้านก็เตรียมออกไปเกี่ยวหญ้าแล้วตอนนี้ เตรียมออกไปเกี่ยวหญ้าเนาะ เราก็มาเดินชมบรรยากาศรอบๆบ้านเพื่อนนี่ สวนรอบๆบ้านเนาะ ให้เพื่อนๆชมกัน ตอนเช้าๆแบบนี้บรรยากาศตามบ้านเรา ตามบ้านนอกเราเนาะ มะนาวอันนี้เป็นมะนาวเนาะ มองเห็นหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆแสงมาตรงๆเลยแสงส่องมาเนาะตอนเช้า ถ้าเช้าเกินไปก็ หมอกลงเยอะเนาะเพื่อนๆมองไม่เห็นพอสายมานิดหนึ่งแดดก็แรงนิดหนึ่งเนาะเพื่อน อาจจะร้อนมองแสงส่องมาตรง พอดีเนาะ หมู่บ้านตรงนี้ก็จะอยู่ตามบ้านนอกเพื่อนๆตามชนบทบ้านเราเนาะ เป็นพื้นที่ห่างไกลจากตัวเมืองเลยเพื่อน เสียงรถไถออกไปออกไปแล้ว กำลังจะออกไปหาหญ้าให้วัวเนาะเพื่อน บรรยากาศบ้านนอกเป็นบ้านไม้เหมือนเดิมเนาะสภาพ ของหมู่บ้านตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเพื่อนนี่มีบ้านไม้แบบเก่าอยู่เยอะเลยเพื่อนๆไถก็ออกไปแล้วตอนนี้ <laughs> ไปเกี่ยวหญ้าให้วัว เป็นสวนรอบๆบ้านเพื่อนๆนี่เรารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมรอบๆบ้านเนาะ มารีวิวสวนรอบๆบ้านเด้อวันนี้เพื่อนๆนี่มาชมกันเนาะ ก็จะใช้โอ่งมังกรแบบนี้เพื่อนๆนี่เหมือนเดิมเนาะ มีทุกอย่างเลยรอบๆบ้านมีทั้งต้นมีทั้งอ้อยมีทั้ง ต้นว่าพันธุ์ใหญ่เนาะนี่สูงมาก มีมะนาวมีมะละกอ กล้วยเนาะ กล้วยก็สูงมากเลยเพื่อนประมาณสองเมตรสามเมตรนู่น สี่เมตรมั้งสูงมากเลยมองไปไม่ถึงเลย ต้นสูงมากกล้วยประมาณสูงสูงประมาณเกือบสี่เมตร <laughs> เกือบเกือบสี่เมตรกล้วยอะไรสูงขนาดนี้ อาจจะเป็นที่ร่มเนาะตรงนี้เนาะเพื่อนอาจจะสูงไปตามต้นไม้เนาะ บรรยากาศบ้านนอกเราเนาะยังใช้โอ่งโอ่ง ตุ่มน้ำโอ่งน้ำเหมือนเดิมเพื่อนนี่ วันนี้ก็มารีวิวบรรยากาศรอบๆบ้าน ตามชนบทแถวๆบ้านนอกให้เพื่อนได้ชมกันเนาะ ที่เห็นอยู่ตรงนู้นมองไกลๆก็เป็นสวนหญ้าเนาะ ปลูกหญ้าไว้บ้างนิดๆหน่อยๆเพื่อน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายชาวบ้านที่นี่เนาะ นี่ เดี๋ยวจะพาเดินชมบรรยากาศทั่วไปตามๆหมู่บ้านไปไหน มานี่เด้อ โอ้ ตรงนี้ก็จะเป็นป่า รอบๆเป็นต้นไม้ที่กินได้หมดแล้วเพื่อน ไม้ป่าไม้ผลไม้อะไรทุกอย่างเนาะเป็นพืช กินหัวกินอะไรนี่อยู่ปลูกรอบๆรั้วเนาะตามหมู่บ้านก็จะมีทุกอย่างตะไคร้มีอะไรเนาะ นี่ ส่วนมากสภาพหมู่บ้านก็จะเป็นบ้านไม้เพื่อนๆนี่มองไปก็เป็นบ้านไม้เนาะ มีโอ่งน้ำกันทุกบ้านเลยเพื่อนมองไปนี่ จะมีโอ่งน้ำ ตุ่มน้ำแบบโบราณเพื่อนๆมี ทุกๆบ้านเลยนี่ ตุ่มมังกรเนาะหนุนมองไป มีเหมือนกันเนาะ ทุกๆบ้านก็จะมียุ้งข้าวเพื่อนนี่มองไปเห็นยุ้งข้าวเนาะสังกะสีก็จะเก่านิดหนึ่งเนาะ ทุกบ้านก็จะเป็นงี้เนาะ กำลัง ถอยรถไป รถไถเนาะถอยไปหาเกลียวหญ้าใส่รถไถมาให้วัวอยากให้วัวให้ควายกินเนาะนี่ ทุกบ้านก็จะเลี้ยงวัวเนาะเลี้ยงควายเนาะ เป็นแบบนี้เนาะ นี่ก็เป็นใบเตยเพื่อนๆใบเตยรอบๆบ้าน เห็นไหมเพื่อนๆก็จะมีโอ่งน้ำแบบนี้เนาะ นี่ รอบๆบ้านสภาพรอบๆบ้านของ แถวๆชนบทบ้านนอกเราก็จะมีแบบนี้เนาะเพื่อน ใช้โอ่งน้ำแบบนี้อยู่เนาะทุกบ้านเนาะ เป็นบ้านไม้เพื่อน เป็นบ้านไม้ ส่วนมากก็มียุ้งข้าวแบบนี้เนาะนี่ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นยุ้งข้าวเนาะ